คนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็มีอีกหลายเรื่อง
อืม
เช่นคำนำหน้าชื่อ
อาใช่
ใช่ไหมบางคนสวยใช่ไปที่ immigration ตรวจคนเข้าเมือง เป็นนายเศรษฐา คนก็รู้ว่า
อืม
คือสายตาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยใจของคนนี่เป็นเรื่องสำคัญมากสิทธิเสรีภาพในการเลือก เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นความภาคภูมิใจอันหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนที่เป็นนายกเองผมก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็ได้ไป เป็นประธานพิธีสมรสของคุณหมอกับ คู่ชีวิตเขาคนหนึ่งแล้วเมื่อ5 ปีที่แล้ว เขาชัดเจนผม คือ ผมก็แปลกใจนะ ผมก็แปลกใจว่าเรื่องง่ายๆเหล่านี้เนี่ย ทำไมมันเกิดขึ้นช้าจัง ตอนที่ผมไป กล่าวในงานผมก็บอกว่าผม ก็ขอโทษแทนแล้วกันในฐานะอดีตนายกกับ เนี่ยว่ามันไม่ควร จะล่าช้าขนาดนี้ เพราะสิทธิ์ที่เขาเรียกร้องเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่มันเท่าเทียม ชื่อมันก็บอกว่าเขาว่าเท่าเทียม ไม่ได้สิทธิที่มันเหนือกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับสิทธิที่จะเลือกรักใครชอบใครดูแลใครอยู่กับใคร ใช่ไหมครับมันก็เป็นสิทธิที่เราพึงจะมีสิทธิเสรีภาพในการที่เราต้องแต่งตัวยังไงไว้ผมอย่างไร ใช่ไหมครับ ใช้ เครื่องสำอางอย่างไรมันเป็นสิทธิ์ของเขา เขาไม่ได้ไปลุกลานใครเขาไม่ได้ไปกล่าวร้ายใครเขาไม่ได้ ไปทำโทษให้กับใคร
อืม
ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ
ค่ะ
คนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันก็มีอีกหลายเรื่อง
อืม
เช่นคำนำหน้าชื่อ
อาใช่
ใช่ไหมบางคนสวยใช่ไปที่ immigration ตรวจคนเข้าเมือง เป็นนายเศรษฐา คนก็รู้ว่า
อืม
คือสายตาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย คือคุณลอง imagine เนี่ยคุณลองจินตนาการว่าคุณเป็นเขาอะ คุณเป็นอยากเป็นผู้หญิงเต็มที่คุณมีการ แปลงเพศแล้วคุณมีคู่ชีวิตแล้ว คุณเดินไปที่บูธที่มันต้องมีการตรงนี้แล้วดูคนแบบ ยิ้มอย่างแบบ ขอโทษนะอะไรวะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ว่า ผมอยากให้คุณลองจินตนาการไปกับผมด้วยกันเนี่ย เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆใช่ไหมครับตอนที่ผมดำรงตำแหน่งนายกอยู่ผมก็คุยนะเรื่องนี้ทำไมเราไม่ให้เขาเลือกใช้คำนำหน้าตามที่เขาต้องการ เขาเกิดมาเป็นนายเขาจะเป็นนางสาววันนี้ทำไมเขาใช้ไม่ได้ก็คุยกับความมั่นคงความมั่นคงบอกอ้าวบางคนเป็นนายแต่อยากจะหนีทหารบ้างอะไรบ้าง ผมพูดอย่างนี้ตลอดเวลานะ ว่าการที่เราจะผลักดันนโยบายอะไรออกไปเนี่ยอย่าให้คนไม่ดีเนี่ย มาหยุดยั้งการที่เราทำนโยบายเหล่านี้ออกไป คนไม่ดีเราต้องแก้ไขไป จะมีการตรวจเลือดตรวจ DNA หรืออะไรก็ว่ากันไปเพื่อที่อะไรยังไงใช่ไหมครับจิตใจของคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสิทธิเสรีภาพในการเลือก
ค่ะมากังวล
เป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้สมรสเท่าเทียมจบแล้ว คำนำหน้าชื่อ มีความเป็นไปได้ไหม ได้ยินข่าวว่าลำบากมาก ผมเองถ้าผมไปพูดเนี่ยผมก็จะยืนยันว่ายังไงก็ต้องให้เขา ผมทนไม่ได้ที่เห็นที่แบบ คนหน้าตาสวยๆไปแล้วก็ถูก คือคนที่เขาตรวจเขาเองเขาก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ค่ะ
แต่สายตามันก็บอกถึงความ
อืมอืมอืม
คือแค่นี้มันก็แบบ เหยียบย่ำหัวใจเขาอย่างเต็มที่แล้วอ่ะผมว่ามันไม่แฟร์
ค่ะที่คุณเศรษฐาบอกว่าได้ยินมาว่าลำบากมากมันติดขัด
นะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกอะหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็ติดขัดเรื่องเหล่านี้เรื่องของคนที่มันยังหาช่องทางในการที่จะไม่ทำตามกฎหมายที่ระบุไว้หลายๆอย่างนะครับก็ฟังจากน้องๆสสมามันก็ได้ยินมาบ้าง
อืมอืม ก็เป็นหลักที่คนยังค้านอยู่
ก็อยากผมไปพูดทุกเวทีผมก็บอกว่านี่ไม่แค่จุดเริ่มต้นนะ จุดเริ่มต้นที่พวกเราทุกคนเนี่ยควรที่จะต้องให้สิทธิ์เขา ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าตอนหลังอาจจะเป็นการ compromise ไม่จำเป็นต้องมีคำนำหน้าชื่อ
อืม
ถามว่ารับได้ไหมก็ยังดีกว่า นะครับ ก็อยากจะเฝ้าติดตามแล้วก็อยากจะ รณรงค์ต่อไปว่าต้องให้สิทธิ์กับชนกลุ่มนี้ ซึ่งมีการขยายตัวอย่างเยอะมาก ถ้าเกิดไม่เอาเรื่องเศรษฐกิจมาเกี่ยวก็มีเศรษฐกิจสีรุ้งเศรษฐกิจใช่ไหมฮะอย่างนี้คนก็มาอ้างคือมันไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องของ เงินในกระเป๋ามาอ้างมันเป็นสิทธิพื้นฐานของเขาที่เขาพึงจะต้องได้ ทำไมเขาถึงไม่ได้ ตอบหน่อยสิ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าผมพูดได้อย่างจากใจแล้วก็ไม่ได้อิงการเมืองไม่ได้อะไรเลย